สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเป็นตัวเซตโปรโมชั่นนะครับ เป็นตัวเซตโปรโมชั่น Professional หนึ่ง นะครับ อ่า Professional หนึ่ง นะครับ ก็คือในในตัวเซตตัวนี้นะครับ จะเป็นเซตระบบ พี โอ เอส นะครับ เป็นอุปกรณ์นะครับ ระบบ พี โอ เอส อ่าสำหรับอ่าหน้าร้านนะครับ ช่วยเราคิดเงินเก็บเงินนะครับ ในชุดในเซตเนี่ยนะฮะ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ เป็นตัวลิ้นชักเก็บเงินนะครับ ตัวนี้เป็น เอ็ม เค สามห้าศูนย์ นะครับ อ่า ก็จะเป็นช่องเก็บช่องเก็บธนบัตรแบงค์นะครับ สี่ช่องนะครับ แล้วก็ช่องเก็บเหรียญแปดช่องนะครับ อ่า ตัวเครื่อง เครื่องตัวลิ้นชักนะครับ มาพร้อมกับตัวสายนะครับ ที่จะให้เอาไว้เสียบกับตัวเครื่องพิมพ์สลีปนะครับ เพื่อที่จะให้เวลาปริ้นปุ๊บนะครับ ให้ลิ้นชักเด้งเปิดเก๊ะเองอัตโนมัตินะครับ ต่อไปก็คือจะเป็นเครื่องพิมพ์สลีปนะครับ เป็นเบิร์ดนะครับ เป็นตัวนี้เลยนะ ซี พี คิว หนึ่ง ที นะครับ ตัวนี้หน้ากว้าง แปดสิบ มิลนะครับ หรือ แปด เซนนะครับ อ่า เป็นไซส์มาตรฐานนะ อ่า ก็ในเครื่องเครื่องพิมพ์นะครับ ก็จะแถมกระดาษไปให้ด้วยนะครับ ความร้อนสองม้วนนะครับ แถมกระดาษไปสองม้วนนะครับ แล้วก็จะเป็น อ่า ต่อไปนะครับ จะเป็นเครื่องอ่านบาร์โค้ดนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเบิร์ดเหมือนกันนะครับ เป็นรุ่น บี เอส ศูนย์หนึ่งหนึ่ง บี ยู นะครับ ตัวนี้จะอ่านได้ทั้งแบบ วัน ดี ทู ดี นะครับ ระบบอ่านแบบ linear นะครับ เป็นลำแสงแบบ linear อ่า ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นโปรแกรมนะครับ เป็นโปรแกรมบริหารงานร้านค้านะครับ Account เอส เอ็ม อี Go นะครับ อ่า จะแถม อ่า จะไม่ใช่แถมสิ จะอยู่ในชุดด้วยนะครับ ตัวนี้นะ อ่า จะเป็นแบบระบบ Stand Alone นะครับ เครื่องต่อเครื่องนะครับ อ่า จะได้แบบนี้ไปด้วยนะครับ หนึ่งเซตนะฮะ ก็ทั้งเซตนี้นะครับ ราคานะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาทนะครับ ทั้งเซตนี้ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท โอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับ ก็สอบถามนะครับ ทักเข้ามานะครับ หรือโทรเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษานะครับ คอยให้รายละเอียดนะฮะ โอเคนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณนะครับที่ดูเหมือนเดิมนะครับ ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ